ทัวร์นาเมนต์แวนการ์ดน่ะมันเป็นแบบทีม ถ้านายจะแข่งอย่างแรกเลยคือนายจะต้องมีทีมก่อน
ผมเพิ่งจะเคยได้ยินนี่แหละครับ
ก็ให้ยืมดีวีดีของทีมซีซ่าไปแล้วไงเล่า เพื่อสอนนายว่าทีมน่ะสำคัญขนาดไหน
ฮะ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ทัวร์นาเมนต์ของแวนการ์ดน่ะแข่งกันเป็นทีมสามคนมาตั้งนานแล้วนะ
แต่แบบนี้มันพิลึกนะครับ ทัวร์นาเมนต์ที่จะหา fighter ที่เก่งที่สุดในประเทศทำไมถึงเป็นแข่งแบบทีมล่ะครับผมว่ามันพิลึกสุดๆเลย
ถ้าไม่ชอบใจก็ไปบอกสมาคมแวนการ์ดเขานู่น แต่ว่าเขาคงไม่เปลี่ยนกติกาเพื่อนายคนเดียวหรอกนะ พยายามหาเพื่อนร่วมทีมเข้ากันแล้วกัน
เออ turn ที่ ยี่สิบ ชื่อที่ยังไม่ได้คิด
ฮะ ฮะ
ป้องกัน
จบเธอแล้ว
เอาละถึงเธอของฉันแล้ว ทีนี้รู้ฝีมือของฉันแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นฉันขอถ่ายอีกรอบนะ นายจะมาร่วมทีมของฉันไหม
อ๋อ
ฉันรู้นะว่ามีทีมอื่นชวนนายอยู่อะ แน่อยู่แล้ว ก็ฝีมือนายนะไม่ธรรมดาเลย ถ้ามีนายอยู่ในทีมแล้วก็ระดับประเทศก็ไม่ใช่แค่ฝันจอห์นมาสู้ด้วยกันนะ
อ๋อ
หรือฝีมือฉันยังไม่ถึงขั้นน่ะ
อ๋อไม่ใช่นะครับคุณโคมากินะเก่งมากและตอนสู้ผมก็สนุกมากๆด้วยอะ แต่ว่า
ช่างเถอะ ถ้าเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาก็มาหาฉันนะ ฉันจะรอ
อ๋อ
อืม
วันนี้ก็ทานขนมปังคลอกเกะอีกแล้วนะ
อืมไม่ดีเลยเนอะ
อืมไม่ดีตอนนี้รู้สึกว่าชุดฉันจะคับคับแล้วล่ะ
ฉันก็เหมือนกันกินเยอะไปมันไม่ดีเลยเนอะ
อยากให้ไปซื้อไม่ทันบ้างจัง
น้ำหนักน่ะนอกจากจะขึ้นแล้วค่าขนมก็ลดเอาลดเอา มีแต่เรื่องให้คิดนะเนี่ย
แต่ว่าโทโกฮะจังตัดสินใจแล้วว่าจะลงแข่งแวนการ์ดแล้วนี่นาเรื่องคิดมากก็หายไปเรื่องหนึ่งแล้ว
มันก็ใช่อยู่หรอกแต่ฉันน่ะยังหาทีมไม่ได้เลย เท่ากับเรื่องคิดมากยังเท่าเดิม
คนที่ร้านก็มาชวนอยู่หลายคนนี่นา
พวกเรามาดื่มชาไปคุยเรื่องทีมกันไปดีไหมครับ
นี่นี่ไปปรึกษากันที่สวนสนุกดีไหม
ชวนเพื่อนมาเยอะๆแต่แยกไปคุยกันสองคนก็ได้นะ
แบบนั้นนะคงไม่ได้เรื่องหรอก
จริงด้วยพวกผู้หญิงก็มีเหมือนกันนี่นา
เออไอ้มีน่ะมันก็มีหรอก
นี่เธอน่ะน้องสาวของคุณมาโมรุใช่ไหม
ชวนพี่ชายของเธอมาคุยเรื่องตั้งทีมกันนะ
นะ
นะ
เออ เออคุณมิจังมาร่วมทีมกันนะ
ได้สิแต่ต้องรอถึงปีหน้านะ
เอออืมปีนี้ยังไงก็ไม่ทันสินะ
อืมฉันเพิ่งจะเกรดหนึ่งเอง
เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ดีละ อะ คือว่า
งะ งะไง
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
ฮะ
นั่นโคโรโนคุงเขาพยายามจะทำอะไรอยู่
ฟอร์มทีมครับ
ฟอร์มทีมเหรอ
ฮะ
เขากำลังหาคนมาเข้าทีมนะครับ แต่ดูเหมือนจะกำลังไล่ลูกค้าเรามากกว่า
หน่อย
นี่นายนายใช่ไหมที่ใช้แคลนแปลกๆกำลังหาสมาชิกอยู่เหรอ
คือว่า สนใจมาร่วมทีมกับผมไหมครับ
จะจะจะฉันมีทีมอยู่แล้วขอโทษนะ
เออ อ๋อ
คุณครูที่โรงเรียนอนุบาลบอกว่าให้ทำดีกับทุกๆคนเลยอ่ะ
พี่ชายมาพยายามด้วยกันนะครับ อยู่ทีมเดียวกับผม สวัสดีค่ะ
ไงมาแล้วเหรอ โทษทีนะที่เรียกมากระทันหันน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเอว่าแต่ว่ามีธุระอะไรกับฉันเหรอ
ช่วยรอเดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวจะมีตามมาอีกคนนึงอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
คิบะ
ไงคุณอันโจ
นี่หรือว่าคิบะก็ถูกคุณคามุยเรียกมาด้วย
อ๋อ
ที่เหลือก็คือโครโน่แล้วนะ
ฮะ
นี่โครโน่
อ๋อ ว่าไงครับ
ฉันจัดการลงทะเบียนให้พวกนายสามคนไปแล้วนะ
เอ๋
ตอนนี้พวกนายอยู่ทีมเดียวกันแล้ว
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวหมายความว่าไงครับทำไมต้องเป็นสองคนนี้ด้วย
ไม่มีทางเส้นละ
ไม่ไหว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 
ไม่เอาเด็ดขาด
โอ้พร้อมกันเป๊ะเลย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะครับ
ก็เห็นมีคนมาชวนชีออนกับโทโกฮะจังเยอะแล้วแต่ก็ยังเลือกกันไม่ได้นี่นะส่วนโครโน่ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ
พี่ชายครับมาเล่นด้วยกันนะ
เร็ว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 
ถึงเป็นแบบนั้นก็ไม่ควรจับพวกเรารวมทีมตามใจชอบนะคะแบบนี้มันไม่ถูกต้องยังไงฉันก็คัดค้าน
ฉันเองก็เล่นแวนการ์ดมาหลายปี ฉันมองออกว่าทีมแบบไหนที่รุ่งหรือว่าจะร่วง และก็มองเห็นได้ชัดเลยว่าพวกนายจะไปได้ถึงจุดสูงสุด ฉันได้ยินมันอยู่นะความเป็นหนึ่งเดียวของพวกนายสามคนน่ะ เคมีของพวกนายมันเข้ากันมาก มารวมทีมแล้วไปอาละวาดในวงการแวนการ์ดกันเถอะนะ อืมชุดฟอร์มแบบเดียวกันเหรอ มันทำให้รู้สึกอยากร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งขึ้นมาเลยสินะ
ก็คุณขโมยบังคับให้พวกเราใส่ไม่ใช่เหรอครับ
ใส่ชุดพละแบบนี้มันน่าอายจะตายไปอ่ะ
โดดงานที่ร้านมาแบบนี้จะดีเหรอครับ
เออ วันนี้ฉันเลิกงานเร็ว <coughs> ก่อนอื่นเลยฉันจะทดสอบทีมเวิร์คของพวกนายหน่อย
อ๋อ
เพื่อไขว่คว้าชัยชนะแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมเวิร์คเพราะงั้นเราจะมาเริ่มกันที่ให้วิ่งสามคนสี่ขารอบสนาม
เอ๋ ไง
เออ
อืม
เป็นอะไรเล่าอย่ามัวแต่ยืนเฉยๆสิ
นี่รีบๆกอดคอได้แล้ว
เออเออคือเออเออ
ขวาก่อนแล้วค่อยก้าวซ้ายนะ
พร้อมไป
ขวาแล้วก็ซ้าย ทำอะไรของพวกนายเนี่ยฉันบอกว่าขวาก่อนแล้วค่อยซ้ายไง
ฉันก็ก้าวเท้าซ้ายแล้วไง
หมายถึงขวาของฉันของนายมันต้องไปข้างซ้ายสิ
แล้วทำไมต้องเอาขาตัวเองเป็นที่ตั้งด้วยเนี่ย
ฉันเองก็ก้าวขาซ้ายเหมือนกันนะเนี่ย
พอแล้วต่อไป ต่อตัวพีระมิด
ไง
พวกนายช่วยให้มันสูงเท่าๆกันหน่อยสิอย่างนี้มันอันตรายนะโอ้
เธอเนี่ยตัวหนักกว่าที่เห็นเยอะเลย ช่วงนี้กินมากใช่ไหมเนี่ย
เงียบไปเลย
ต่อไป ฟังนะเดี๋ยวฉันจะถามคำถามแล้วให้ทั้งสามคนยกคำตอบพร้อมกัน
อ๋อ
ฉันจะเริ่มแล้วนะ พูดถึงสัตว์ที่น่ารักแล้วนึกถึงอะไร
แมว
กระต่าย
น้องหมา
ข้าวปั้นไส้อะไรอร่อยที่สุด
แซลมอน
คาเวียร์
ปลาโอป่น
เฮ้ย เวลาเป่ายิงฉุบชอบออกอะไรก่อน
ค้อน
กรรไกร
กระดาษ
เฮ้ย นี่พวกนายให้มันเหมือนเหมือนกันหน่อยเด้
ได้แล้ว
โอ้ยทำอะไรเนี่ย ถ้าตกไม่ได้พร้อมกันมันก็ไม่มีความหมายหรอกนะ
ไอ้แบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับ
โถ่เอ้ยพวกนายนี่ไม่ได้เข้าขากันเลยสักนิดนะเนี่ยนะ ทีนี้จะเอาไงต่อ มั่นใจเรื่องอะไรก็ลองว่ามาสิตลกสามคนไหมหรือว่าเล่นดนตรีสามคนจะตั้งทีมตะกร้อฉันก็ไม่ว่าหรอกนะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับแวนการ์ดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นการสู้ ถ้าเป็นการสู้แล้วผมมั่นใจครับ ถ้าเป็นการสู้ ถ้าเป็นการสู้ละผมมั่นใจครับ
สู้เหรอ
นี่เป็นการฟอร์มทีมเพื่อลงแข่งนะครับ ถ้าจะลองสู้มันก็ไม่แปลกนี่นะ
อืม ถ้างั้นก็
ทรินิตี้ดราก้อนมาแล้ว
อะไรเนี่ยพวกนายเองเหรอถ้าเจอพวกเซนิโตะยังไงก็ชนะสายอยู่แล้ว
เรื่องนั้นมันจะแน่เหรอนี่คือกติกาพิเศษจะให้พวกนายเปลี่ยน fighter สู้เธอละคนวนจนกว่าจะรู้ผล
ให้เปลี่ยน fighter วนไปเธอละคนเหรอ
ทำไมให้สู้แบบนี้ล่ะครับไม่เห็นจะเกี่ยวกับการแข่งทั่วประเทศเลยนี่นะ
นี่น่ะเป็นการสู้เพื่อวัดทีมเวิร์คของพวกนายมั่นใจเรื่องสู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออเออ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอีกฝ่ายก็ไม่ได้เก่งอะไรสักหน่อย
ยังไงพวกเราก็ไม่มีทางแพ้หรอกนะ
ว่าแต่พวกนายอ่ะ ทำไมถึงได้ใส่ชุดพละล่ะ
อย่างนี้
แทงใจดำดังชึก
มันเป็นเทรนหรือไงอ่ะ
ชักจะน่าสนุกขึ้นมาแล้วสินะ
งั้นก็มาเริ่มกันเลย ฝั่งที่เริ่มก่อนก็คือ Oracle ทิ้งแทงของ Trinity Dragon ส่วนที่เริ่มหลังก็คือ Gear Chronicle ของเอ่อพวกนายชื่อทีมอะไรเหรอ
เอ๋
ชื่อทีมไงเล่าชื่อทีมของพวกนายอ่ะ
อ๋อ ยังไม่ได้คิดชื่อเลย
<laughs> ยังไม่ได้คิดชื่อเลยอย่างนั้นเหรอชื่อทีมเฮยชะมัด
เดี๋ยวสิไม่ใช่แบบนั้น
ฝ่ายเริ่มหลังทีมยังไม่ได้คิดชื่อเลย
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
วันนี้เอาชื่อนี้ไปก่อนนะ field ก็คือมหาวิหารอันงดงามของ United Sanctuary
เฮ้ยฉันจะอัดให้เละเลยคอยดู
ถ้าคิดว่าทำได้ก็ลองดูแซ่
Stand up
Vanguard
เอาเปลี่ยนตัว
ฮะให้แค่ Stand up เนี่ยนะ
Stand up ได้สวยงามมากครับ
เป็นกติกาที่พิลึกชะมัดเลย
เออ
องครักษ์พิทักษ์ศาลเจ้าหลวงซึนางาอิไบร ขยับไฮกิมาข้างหลัง
เอาเปลี่ยนตัว
เอ๊ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ไรได้สวย
ครับ
อ้าวตาคิบะแล้ว ตกลงฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกันจะบ้าตายเล่นแบบนี้แล้วเวียนหัวชะมัด
Ride เป็น Stream Break Dragon จากนั้น call เมเซอร์เกียร์ดราก้อน
เฮ้ยเจ้าบ้านั่น
โจมตี
เปลี่ยนตัว
ทำไมนายไม่ ride เป็นเมเซอร์เกียร์ดราก้อนเล่า
ฉันมีวิธีสู้ของฉันก็แล้วกันนะโถ่
เฮ้ย
องครักษ์พิทักษ์ศาลเจ้าหลวงอาสุฮะไร จากนั้น call อเมโนะมุราคุโมะ
โอ้
ไง นี่ถ้า ride เป็นเมเซอร์เกียร์ดราก้อนแล้วก็นะ
อา
เปลี่ยนตัว
เย้
โจมตีได้สุดยอดเลย
เพราะนายนั่นแหละเลยโดนเจ้าเกรดหนึ่งที่พลังแค่เจ็ดพันสอยจนร่วงเลยเห็นมา
ฉันก็แค่เลือกวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่านั้นแหละ
ฮะ
กริมเมอร์เบรดดราก้อนไร
ต้อง ride เป็นสโมกเกียร์ดราก้อนสิ
ก็มันรอไม่เจอแล้วจะให้ทำยังไงเล่า
ต้องเจอสิ
ของแบบนี้มันสั่งกันได้ที่ไหน
โครโดอย่ามายุ่งตอนคนอื่นเขาสู้เซ่
ฮะ
เฮ้ย
เป็นการต่อสู้ที่คึกคักดีจังนะ
เทพสงครามพิชิตสวรรค์ซูซาโนะโจมตีใส่แวนการ์ดอ๋อ ฮ่า ผู้สื่อสารกับทวยเทพคุโรอิคาซึจิโจมตี
ป้องกัน เยี่ยม
เพิ่งจะสอง damage เอง ไม่เห็นจะต้องยอมเสียการ์ดเพื่อป้องกันเลย
นั่นน่ะสิ เสียดายของ
เปลี่ยนตัว
อย่าใช้การ์ดบนมือเปลืองนักสิ
ถ้าทางนายคงไม่รู้ งั้นฉันจะอธิบายให้ฟังนะ เขาเรียกว่าการเล่นตามกลยุทธ์นะพอเล่นไปเรื่อยๆ จะมีทั้ง Stride และ Legion ตอนนั้นการ์ดที่จะต้องใช้จะขึ้นมือมาเรื่อยๆเองอะ
รีบๆเปลี่ยนตัว fighter ได้แล้ว
จงนำทางสู่อนาคต และจงเบิกทางสู่โลก ไรโครโนเจ็ตดราก้อน Generation Zone Release
ถ้าใช้การ์ดใบเดียวแล้วป้องกันได้ ก็ให้ป้องกันไปเลยตั้งแต่ต้นเกม นี่เป็นเทรนด์ของสมัยนี้นะ สไตล์การต่อสู้ของพวกนายไม่ได้ปรับไปตามยุคสมัยเลยหัดศึกษาให้มากกว่านี้หน่อยสิ
ฮะ
โครนอสคอมมานดราก้อน ใครจะปล่อยให้เจ้าพวกนั้นปิดเกม มันต้องจบใน turn ของฉันนี่
Perfect Guard
หน่อย
ทำอะไรของนายเนี่ย
สักแต่โจมตีแบบนั้นจะไปได้เรื่องได้ยังไงกัน
หน่อย ให้โอโรรุที่ได้ trigger โจมตี
เปลี่ยนตัว
ต้องจบใน turn ของฉันนี่ แต่ว่ามันไม่จบเนี่ยสิ
เงียบไปเลยนะ นี่ถ้าได้ critical trigger อีกใบ ฉันก็ชนะไปแล้ว
แต่นายก็ไม่ได้นี่ยะ
โทษที ตอนนี้โดนไปห้า damage แล้ว แถมบนมือก็เหลือการ์ดแค่ใบเดียว
ไม่ต้องห่วงครับ จากนี้ไปคือของจริง
โอ้ ขาวเค อ้า
Generation Zone Release สัตว์มงคลผู้ทะยานสู่สวรรค์กิเลน โจมตีใส่แวนการ์ดเลย
โอ้
Critical Trigger
เฮ้ย
เปลี่ยนตัว
นอกจากจะทำได้สอง damage แล้ว ยังเพิ่มการ์ดบนมือด้วย skill ของกิเลนกับซูซาโนโออีกด้วย สุดยอดเลยขาว
เพราะได้ของคุณซึเนโตะต่างหากล่ะครับ
ถ้างั้น turn หน้าก็ขอแบบนี้อีกรอบกันแล้วกันนะ เค
ได้
เปิดให้ได้ trigger สักใบสิ
เงียบไปเลย
ช่างมาเถอะ turn ต่อไปของฉันนี่ จะเป็น final turn
ฮ่า
โจมตีแวนการ์ดซะ เวฟไรเดอร์ดราก้อน
Perfect Guard
เฮ้ยเฮ้ย
Final turn งั้นเหรอ อายเขาไหมล่ะ
Triple Drive ไม่ ไม่จริง
ไม่เจอ trigger เลย แถมยังมีแต่เกรดสามซะด้วยสิ
บนมือไม่เหลืออะไรให้ใช้ป้องกัน ฉันแล้วไม่อยากเปลี่ยนตัวกับนายเลย
พูดเสียงดังไปมันก็เท่านั้นแหละนะนี่มันคิวนายแล้วรีบๆไปสู้ไป
นายนั่นแหละแสดงความรับผิดชอบนาย
เพราะนายปิดเกมไม่ได้ตั้งแต่ turn ก่อน เกมมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ก็แล้วทำไมเธอถึงไม่ป้องกันให้ดีๆเล่า
อ๋อจะบอกว่าเป็นความผิดของฉันงั้นเหรอแบบนี้มันไม่ตลกเลยนะ
นี่พวกนายให้มันน้อยๆหน่อย fighter คนต่อไปรีบมาเร็วเข้า
นี่ฉันจัดการเองก็ได้
แย่จริงๆนี่มันทีมบ้าบออะไรกันเนี่ย
เธอเองก็ดูออกใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะ
การบลัฟของคุณคามุยน่ะ ตอนนี้ชินโดโครโนเพิ่งจะอยู่เกรดสอง ทีมนี้น่ะลงทะเบียนแข่งขันไม่ได้หรอก
นั่นสิ
แต่ว่าพริบตาที่คุณคามุยบอกให้พวกเราฟอร์มทีมกันน่ะ ฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง เป็นอะไรที่ไม่มีในทีมอื่นๆที่เข้ามาชวนฉันเลย ฉันถึงได้ตกลงไง
ฉันเองก็เหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใช่เลยอะ ไม่เอาอะ ฉันไม่เอาทีมแบบนี้เด็ดขาด
เห็นด้วยเลย
ลุยแล้วนะ Generation Zone Release ทลายประตูสู่อนาคตบานนั้นซะ Stride Generation เทพดาบฟ้ากัมปนาทฮาเคมิคาซึจิ
เหรอ
เฮ้
ไอ้นั่นมัน
ท่าแห่งชัยชนะ
เฮ้ จงตื่นจากนิทราดาบแห่งเทพผู้บ้าคลั่ง ไม้ตาย อสนีบาต ดาบฟ้าผ่าแผ่นดิน
ผู้ชนะ Trinity Dragon
เรียบร้อย
ปิดฉากได้งดงามมากเลยครับ
ไม่เสียชื่อคุณซึเนโตะ
เพราะพวกนายช่วยไว้ช่วงกลางเกมตั้งหากแล้วฉันก็แค่เข้ามาปิดฉาก ไม่ใช่พระเอกของแมตช์นี้หรอกเพราะพระเอกของทีมเราก็คือพวกเราสามคน
คุณซึเนโตะ
วันนี้เป็นชัยชนะของพวกเรา Trinity Dragon ทั้งสามคน เย้
อะไรเนี่ยเอาแต่ทีมทีมอยู่ได้
สุดยอดเลยเนาะ
ไม่รอดแฮะ ทีมนี้น่ะไม่รอดหรอก
หมายความว่ายังไงครับคุณคามุย ไหนว่าไปได้ถึงจุดสูงสุดไง
แล้วคุณก็บอกว่าพวกเราจะได้ไปอาละวาดในวงการแวนการ์ดไงล่ะ
อย่ามาตลกฝืดหน่อยเลยจุดสูงสุดอะไร อาละวาดอะไร เคมีเข้ากันเหรอรวมกันเป็นหนึ่งเหรอบอกก่อนเลยว่าฉันไม่ขำด้วยหรอก
ทั้งหมดนั้นคุณคามุยพูดเองไม่ใช่เหรอคะทำไมจู่ๆถึงได้มากลับคำแบบนี้ไม่อยากจะเชื่อเลย
สู้เฉพาะในส่วนที่ตัวเองอยากจะสู้ ทั้งโอหัง มั่นใจเกินไป ไม่เคยนึกถึงคนอื่นๆในทีม ไม่มีเศษเสี้ยวของทีมเวิร์กเลย ที่ฉันเห็นน่ะมันเป็นแค่ภาพลวงตา พวกนายน่ะ ไปไม่รอดหรอก
หนังนี่
เฮ้ยแบบนี้มันเสียเวลาเปล่าพวกนายรีบกลับไปซะไปแล้วก็อย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนด้วยล่ะ
นี่ เดี๋ยวทำให้ดู
ฮะ
ทีมของพวกเรา จะต้องไปรอด
ก็ตามใจแล้วกัน
นายนั่นแหละที่เอาแต่ใจเกินไปทุกทีเลย
จ้าแม่ศูนย์กลางของจักรวาล
เก็บไว้พูดกับตัวเองเถอะย่า
ที่ทั้งคู่มีไม่พอก็คือความสุขุมฟิวขาดกันง่ายไป ไม่ดีหรอก
ว่าไงนะ
แบบนี้มันผิดแผนไปหน่อยนะครับ
นั่นสิจะเป็นยังไงต่อเนาะ
ฉันน่ะไม่ถูกชะตาเธอสักนิด
ฉันก็ไม่ชอบ
ฉันก็ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยสักนิด ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ที่นาย
นายเอง
ใครฟังใครพูดเลยเล่า
ถ้าไร้
ที่ตัวเองก็ไม่
ก็ ชนะไปนาน
แล้ว
ไม่เข้าใจอะไรเลยสิ
เห็นไหมเราไม่ได้เรื่อง
ใช้แต่อารมณ์อะ